พี่แท่งอยากอัปเดตถึงผลงานในตอนนี้หน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็มีละครนะครับที่ on air เพิ่งจบไปก็เพชฌฆาตดาวโจร นะครับเล่นกับโตโน่ไปนะครับแล้วก็ มีเกมลิษยา นะครับแล้วก็ตอนนี้มี ละครของพี่หอยพี่วิลลี่ครับวุ่นนักรักข้ามตึกช่อง 9นะฮะก็ติดตามได้นะครับนะฮะคิดถึงกันก็ดูเพลินๆครับสนุกสนุกน่ารักวันอาทิตย์นะเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับช่อง 9 ครับ
ของยังไง
ประมาณนะฮะเป็นซีรีส์ครับนะฮะน่ารักน่ารักดูแบบผ่อนคลายเพราะว่า ทางช่องเองเนี่ยอยากจะได้อะไรที่มันเบาสมองดูแล้วสนุกนะฮะอมยิ้มครับ พี่หอยเองก็รับบีฟมาแล้วก็มาติดต่อให้ผมไปช่วยเล่น นะฮะเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วเราก็ไม่มีปัญหาครับ
แฟนๆจะได้เห็นหน้าตามจอทุกอาทิตย์เลย
ก็ฮะถ้าคิดถึงกันก็ดูได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ 4 โมงเย็นช่อง 9 ครับ
ใน
แล้วก็รอละครเรื่องใหม่ เร็วๆนี้เนี่ยก็น่าจะมีละครยาวนะครับ ชื่อเรื่องว่าล่า นะฮะอาจจะปลายปีนี้เริ่มถ่ายทำเป็นละครแบบอันนี้ซีเรียสเลย นะครับหลังข่าวจริงจัง นะครับเป็นละครดราม่าแบบ เข้มข้นหนัก เครียด ใครชอบแบบว่า <laughs> ทรมานหัวใจพวก บีบคั้นเนี่ยฮะดูเรื่องนี้ได้เลยนะฮะคือฟังชื่อ ผมไม่ได้ ผมเป็นคนแบบคือเล่นเป็นตำรวจนะฮะสืบสวนสอบสวนแต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับเขายังเครียดตามเลยนะครับเรื่องนี้ผมว่า หนักหน่วงแน่นอนน่าจะเป็นละครแห่งปีเลยนะฮะติดตามดูได้นะครับแล้วก็ จะมีเบาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนะฮะที่ช่องวันนะครับ31นะครับบางรักซอย 9/1 ชัดเจนกับคุณแป้งนะครับ กลับมาเจอแฟนๆอีกครั้งหนึ่งติดตามเร็วๆนี้เริ่มถ่ายทำก็น่าจะเป็นสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ ที่พูดมานี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาให้บอกหรือเปล่านะฮะแต่ก็บอกทุกท่านไปแล้วกันนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ <laughs> ถ้ามันเป็นความลับ <laughs>
ก็เรียกว่าเยอะเลยคิวแบบละครเตรียมจะแบบ
ก็ค่อยๆทำไปนะฮะตอนนี้มันก็งานมันก็มีหลากหลายนะครับแล้วเราก็รู้จัก นะฮะหลายที่หลายช่องเหลือเกิน ก็อาจจะดูสับสนงงนิดนึงนะครับไม่ได้ประจำช่องใดช่องหนึ่งตอนนี้ก็ รู้จักกับหลายคนนะฮะก็เล่นเล่นอย่างพี่วิลลี่พี่หอยก็เริ่มเป็นผู้จัดกันแล้วเพื่อนๆหลายคนเริ่มเป็นผู้จัดเริ่มเป็นผู้กำกับนะครับไปทำงานหลากหลายที่ที่เคยร่วมงานกันมา แตกแขนงแยกย้ายกันไปนะฮะมาตามกันไปทำชวนกันไปทำเราเองก็ มีโอกาสดีๆก็อยากจะทำงานนะฮะให้แฟนๆได้ดูกันหายคิดถึงเพราะบางคนก็บ่นว่าไม่ค่อยได้เจอเลย เพราะว่าช่องดิจิตอลที่มันมากมายขึ้นนะครับเวลาก็ ดูกันไม่หมดนะฮะ
ไม่ทั่วถึง
ใช่เปิดบ้านหนึ่งก็ดูได้ช่องหนึ่งเพราะฉะนั้นบางทีหากันไม่เจอ นะฮะก็พยายามจะทำงานให้เยอะๆๆเปิดช่องไหนก็ยังได้เห็นกันครับ
พี่แท่งอยากเป็นผู้จัดอะไรอย่างงี้มั้ยคะผู้จัดละครอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ผมก็เป็นงานที่หนักหนานะครับเพราะว่ามันต้องมีเรื่องระบบการจัดการมีเรื่องบัญชีเรื่องคุมคนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมัน ใช้ประสบการณ์ที่สูงมากนะฮะ ก็คงจะต้องค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนนะครับ
อนาคตสนใจไหมคะเรื่อง
ไม่กล้าคิดนะฮะเพราะว่าผมดูพี่อ้อมดูหลายๆคนที่พี่เจี๊ยบเป็นผู้จัดดูเขา
ค่ะ
หัวงอกกันหมดแล้วครับ <laughs> ดูเครียดหมดเลย
ดูเครียดใช่ไหม
ดูเครียดหมดเลยเพราะว่างานผู้จัดเป็นงานแก้ปัญหา เป็นงานแก้ปัญหาเป็นงานประชุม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 เกือบทุกอย่างประชุมบทประชุมผู้กำกับประชุม location ประชุมทีมงาน คือประชุมทุกอย่างไฟกล้องอะไร มันดูแลทุกอย่างเลยรู้สึกโอ้โหเป็นงานที่ มันต้องเป็นบุคคลพิเศษจริงๆอ่ะแล้วก็มีใจรักแล้วก็มีความอึด
ค่ะ
ฮะต้องเป็นคูโบต้ามากๆครับนะฮะถึงจะทำได้ดีครับ
ค่ะอย่างถามถึงเรื่องงานแล้วเรื่องความรักอะพี่ตอนนี้แบบเพื่อนๆหลายคนก็แบบสละโสดกันไปแล้วมีกับตรงกับ
ครับ ก็ ครับเดี๋ยวมีจังหวะดีนะครับถ้ามี จริงจังอะไรยังไงนะหลบไม่พ้นแน่นอนเดี๋ยวนี้โซเชียลนี่เต็มที่ <laughs> นะฮะ ก็ รออีกนิดครับใจเย็นครับ <laughs> ก็มีโอกาสแบบได้คุยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็
แสดงว่าตอนนี้มีที่คุยอยู่ตอนนี้
ไม่สามารถ เปิดเผยได้นะฮะกลัวรูปคดีจะเสียนะครับก็ต้อง <laughs> รอความชัดเจนมากกว่านี้อีกนิดนึง
เป็นสาวในนอกวงการเหรอ
เป็นนอกวงการ
คือเรื่องนี้บางทีก็ อาจจะยังแบบ ใช่ ระบุแบบเป็นรูปธรรมไม่ได้นะฮะครับก็ต้องรอหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่จะแต่งงานนี่เดี๋ยวแจ้งทุกท่านแน่นอนให้ไปร่วมงานครับชัวร์ รุ่นผมนี่สงสัยต้องจัดที่สนามหลวงนะครับ <laughs> ไม่รู้จะจองคิวที่ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่นะครับก็ทำงานก็สนุกดีแล้วก็ตัวเองก็มีกีฬาเล่นมีเพื่อนฝูงอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้เหงาอะไรครับ
ไม่ได้เหงาเนาะไม่ใช่เหรอ
อย่างพี่แท่งมองไว้ไหมคะว่า plan สักกี่ปีดีอะไรเงี้ย
ผมว่า แต่งงานนี่ดูงานจะหนักกว่าการเป็นผู้จัดอีกนะฮะ <laughs> ครับ
อีกสักพักหนึ่งเนาะ
ครับผม